มาอ่านหน้านี้กันต่อเลยนะครับ คำนี้อ่านว่า ภูผา ภูผา คำนี้น้องๆคงเจอกันแล้วเนาะนะครับตั้งแต่ด้านเมื่อกี้แล้วนะครับที่เรามีรูปให้ดูก็คือรูปของภูผารูปนี้นะ ทีนี้เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของภูผาละนะมาอ่านตามครูภูผา ฉะนั้นวิธีการสะกดก็คือพอสำเภาสระอูพออูภู พอพึ่งสระอาพออาผา ภูผา ทีนี้ดูรูปไปพร้อมๆกันนะฮะมีรูปภูผามีรูปใบโบกแล้วก็มีรูปใบบัว ทีนี้มาอ่านข้างล่างพร้อมกันนะครับ อ่านตามครูก่อนนะ ภูผา มีพ่อ นะครับภูผามีพ่อ ฉะนั้นเมื่อกี้เราสะกดแล้วภูผานะครับพออูภู ผออาผา ภูผา มอม้าสระอีบ้างมออีมี นะครับแล้วก็พอพานออ่างแล้วก็ไม่เอกพอพานออ่างก็เป็นสระอนะครับฉะนั้นเวลาเราสะกดพออพอไม่เอกพ่อ พออพอเอกพ่อ ฉะนั้นบรรทัดแรกเนี่ยนะครับพออูภูผออาผา มออีมี พออพอเอกพ่อ ภูผามีพ่อ นะครับบรรทัดต่อไป ภูผาเห็นไหมเหมือนกันข้างบนเลยภูผา ฉะนั้นคำนี้อ่านว่าภูผาและคำนี้แหละครับ มีเก่งมากเพราะอ่านเหมือนกันนะฮะมีนะฮะแล้วก็คำนี้คือ แม่นั่นเองนะครับสระแอมอม้าไม่เอกนะครับเวลาเราสะกดนะเป็นมอแอแม่ไม่เอกแม่ทีนี้บรรทัดนี้เรามาสะกดพร้อมๆกันอีกครั้ง พออูภู ผออาผา ภูผา มออีมี มอแอแม่เอกแม่ ภูผา มีแม่ คำต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไร คำนี้เหมือนกับคำนี้ไหม โอเคเก่งมากครับเหมือนกันคำนี้อ่านว่าพ่อนะครับพ่อให้ภูผามาหา มาสะกดกันพออพอเอกพ่อ อันนี้สระไอไม้ม้วนกับหอหีบไม่โท หอไอไหโทให้ พออูภู ผออาผา มออามา หออาหา พ่อ ให้ ภูผา มาหา บรรทัดต่อไป พ่อ ให้ ภูผา ดูแล ใบโบก พ่อ ให้ ภูผา ดูแล ใบโบกมาสะกดบ้าง พออพอเอกพ่อ หอไอไหโทให้ พออูภู ผออาผา ดออูดู ลอแอแล บอไอใบ บอโอกอโบก พ่อ ให้ ภูผา ดูแล ใบโบก บรรทัดสุดท้าย พ่อ ให้ ภูผา ดูแล ใบบัว วิธีการสะกดนะครับ พออพอเอกพ่อ พ่อ หอไอไหโทให้ ให้ พออูภูผออาผา ภูผา ดออูดู ลอแอแล ดูแล บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว พ่อ ให้ ภูผา ดูแล ใบบัว ทีนี้ลองมาอ่านอีกครั้งหนึ่งแบบไม่ต้องสะกดแล้วนะ ภูผา มี พ่อ ภูผา มี แม่ พ่อ ให้ ภูผา มาหา พ่อ ให้ ภูผา ดูแล ใบโบก พ่อ ให้ ภูผา ดูแล ใบบัว ฝึกอ่านให้คล่องนะครับ เมื่อคล่องหน้านี้แล้ว ไปดูหน้าต่อไปกันเลยครับ